อ่าวันนี้เด็กๆมา ที่ทำงานของแม่เนาะ มาอยู่โรงเรียนกับแม่ น้องตินทำอะไรครับ
เล่นเกม
อ่าเล่นเกม เกมอะไรอะ
เกม Roblox
Roblox โอ้ Roblox สนุกไหมครับ
สนุก
สนุก ขมักเขม้น ส่วนพี่โมอ่ะเอ๊ะพี่โมทำอะไรนะ
ถักผ้าพันคอ
ถักผ้าพันคอ แล้วไอ้นี่เขาเรียกอะไรลูก ไอ้ที่เป็นแท่งๆเป็นไม้
บล็อกไม้
บล็อกไม้ ถักผ้าพันคอ จ้ะ อ่าโดยใช้บล็อกไม้ ให้หนูดูวิธีถักจากอะไรนะจ๊ะ จาก YouTube อ่าแล้วมันจะเป็น ผ้าพันคอให้ไหมเนี่ย
เป็น
<laughs> เห็นแล้วใช่ไหมเริ่มเป็นรูปร่างแล้วใช่ไหม แน่ใจนะว่าหนูทำเป็นอ่ะ แน่ใจ อ้าวเดี๋ยวถ้าพี่โมทำเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันเนาะ อาจจะได้รีวิววิธีทำผ้าพันคอจากบล็อกไม้ ของพี่โมด้วย วันนี้ อ่าไว้แค่นี้ก่อนฝาก subscribe ช่อง ของพี่โมด้วยนะครับ